สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับวันนี้จะมารีวิวกระจกยาวแบบเต็มตัวนะครับเดี๋ยวมาแกะดูพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวมาแกะดูนะครับมันลุ้นกันว่าจะมีอะไรเสียหายไหมนะครับผม เดี๋ยวดูก่อนด้านไหนอ่าน่าจะเป็นด้านนี้นะครับ นี่มาแล้วครับทุกคนนี่เป็นพลังงานนี่เขาแพ็คมาประมาณนี้ อ่าแพ็กเกจเขาดีนะเพราะว่ามันมีในเรื่องของโฟมรอง สี่ด้านเลยนะครับมีโฟมรองสี่มุมเลยแล้วก็มีโฟมด้านหน้าหลังรองอีกทีหนึ่งนี่เห็นไหม มีโฟมรองหน้าหลังนะครับยกกระจกออกมาเลยนะครับฟึบ อ๋อออกมาแล้วอ่าเป็นมุมโค้งด้วยนะทุกคนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดกันนะครับดูตัวกระจกก่อน นี่ทุกคนโอเคเลยนะครับอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะนี่มาแล้วครับกระจกเต็มตัวนะครับมุมโค้งด้วยสวยดีนะครับขอบเป็นพลาสติกนะเดี๋ยวดูขาตั้งก่อนด้านหลังอ่าด้านหลังมีขาตั้งแบบนี้เป็นขาตั้งแบบ ดูนะปึ๊บก็แค่ดึงออกมานะครับดึงออกมาแล้วเอานิ้วกดตรงนี้หน่อยนึงนะกดที่ที่ดันขาตรงนี้นะครับ มันก็จะทำให้แน่นขึ้นนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ตั้งได้เลยหันหน้าหาตัวเองได้เลยอ่าขอบเป็นพลาสติกนะนะครับขอบเป็นเป็นโค้งแบบนี้ด้วยนะขอบเป็นพลาสติกนะไม่ใช่โลหะนะครับเออโอเคนะครับสวยดีนะครับแล้วก็วางดูที่วงที่วางอะไรดูแข็งแรงดีนะครับผมนี่เห็นไหมจะได้นะครับที่ด้านหลังเนี่ยที่ตรงตรงมุมโค้งเนี่ยเขาจะมีรูมาให้ด้วยนะเออบางทีสามารถที่จะแขวนผนังได้นะครับแขวนผนังได้ นี่เป็นรูมาให้นะครับเออโอเคดีนะครับประมาณสองร้อยกว่าบาทสามร้อยนะนะครับเดี๋ยวมาวัดขนาดกันอีกทีหนึ่งว่าสูงเท่าไหร่นะกว้างเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวจะมาวัดขนาดให้ดูนะครับว่าความสูงเท่าไหร่ความยาวกระจกนะครับผมวัดรวมขอบไปเลยนะรวมขอบไปเลยนะครับประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเซนนะครับ รวมขอบนะหนึ่งร้อยสามสิบหก สาม สามสิบเจ็ดเซนนะครับรวมขอบด้วยนะครับ ด้านข้างด้านข้างนี้นะครับทั้งหมดสามสิบหก สามสิบเจ็ดเซนเหมือนกันสามสิบหกนะแต่ว่ามันเห็นเต็มตัวดีอะนะครับคือเวลาเรามองเงี้ยมันเห็นหมดเลยเห็นเต็มตัวเลยเพราะว่ากระจกมันจะเฉียงเชิดขึ้นนิดนึงนะมันจะแบบมันจะเอียงนิดนึงอ่ะอ่าพอให้เวลาที่เรามองตัวเองเนี่ยมันเห็นแบบเห็นแบบเต็มตัวไปเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าเรา มันต้องถอยออกมาหน่อยนึงไง เนี่ยประมาณนี้ถอยออกมาประมาณเมตรนึงเนี่ยครับเห็นตัวเองทั้งตัวเลยสบายเลยนะครับเออโอเคใช้ได้นะเข้าใจทำดีเออมันก็เห็นตั้งแต่หัวจดเท้าเลยเนี่ยเห็นหมดเลยนะครับแล้วก็ภาพตัวกระจกไม่หลอกตานะครับไม่หลอกตาก็คือโอเคไม่ไม่มีบูดเบี้ยวไม่มีอ้วนไม่มีผอมนะครับ เป็นภาพตรงจริงเหมือนสายตาคนมองจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับภาพไม่ได้หลอกตาไม่ได้แบบว่ามีแบบโค้งเว้าอะไรแบบนั้นนะครับ เพราะมันเป็นกระจกจริงมันไม่ได้เป็นพลาสติกนะครับอันนี้เป็นกระจกจริงนะคือบางมันมันจะมีแบบที่เป็นเป็นเหมือนกาวติดผนังก็มีที่เป็นกระจกแบบนั้นนะแต่นะมัน มันเป็นเหมือนกับแบบเป็นพลาสติกเงานะครับเงาวาวบางครั้งบางคนเจอแบบว่ามันเหมือนมันบวมมันส่องแล้วมันบวมมันหลอกตาอะไรแบบนี้แต่อันนี้เป็นกระจกจริงแล้วก็เนี่ยสวยดีพอมันเป็นแบนๆเงี้ยมองดูเหมือนเหมือนผอมลงด้วยนะเออบางคนแบบอยากได้แบบผอมๆบางคนบอกว่าอยากได้กระจกส่องแล้วผอมๆนะครับ <laughs> อันนี้ไงเออแต่กระจกมันผอมคือกระจกมันผอมนะคนก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่โอเคดีอ่ะดูแล้วมันไม่หลอกตาดีนะเพราะกระจกบางอันดูแล้วมันจะเป็นแบบ จะหลอกตาหน่อยมันจะมีแบบเป็นบวมๆบ้างอะไรบ้างนะครับ โอเคนี้ใช้ได้ส่องแล้วก็ที่ชอบเลยก็คือแพ็กเกจการจัดส่งมาดีมากเลยไม่มีปัญหาในเรื่องของการแตกร้าวอะไรอย่างใดเลยนะครับสองสามร้อยนะครับราคาขึ้นอยู่กับช่วงแคมเปญช่วงโปรโมชั่นช่วงแคมเปญนะอ่าใครสนใจเดี๋ยวผมก็มารีวิวสั้นๆดูแค่นี้นะเพราะมันไม่มีอะไรหรอกกระจกนะครับมีประมาณแค่นี้ก็คือให้ดูไซส์ขนาดนะครับก็บอกว่ามันสามารถที่จะเห็นได้เต็มตัวจริงๆนะครับมันไม่ได้แบบเห็นแค่นี้แต่แน่แต่ว่าคือว่าอาจจะต้องถอยออกมาหน่อยนึงนี่ประมาณถอยออกมาประมาณหนึ่งเมตรอ่ะได้เลยยืนยืนยืนห่างประมาณหนึ่งเมตรเนี่ยนะครับ บางคนก็คือบางคนอ่ะเป็นร้าน ร้านขายเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ผมว่าควรจะมีเอาไว้นะให้คนลูกค้ามาลองชุดลองเทียบลองวางลองเอาแบบเสื้อผ้าลองเทียบกับตัวดูเขาจะได้เห็นเต็มตัวแบบนี้นะครับแล้วก็ บางคนก็คือซ้อมเต้นหรือว่าอะไรแบบนี้แล้วแต่เอาไปใช้เป็นอเนกประสงค์แล้วแต่ว่าใครต้องการที่จะเอาไปใช้ทำอะไรแต่ว่าประโยชน์มันคือมันเห็นเต็มตัวนะครับมันเห็นเต็มตัวจริงๆนั่นแหละน่าจะส่วนมากก็จะเป็นเรื่องเสื้อผ้าแหละนะครับ ที่ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็คือให้เห็นว่า ใส่เสื้อผ้าแล้วมันเป็นยังไงนะครับ เห็นเต็มตัวเลยตีแต่ว่าต้องถอยมาประมาณหนึ่งเมตรนะ ได้นะครับโอเคประมาณนี้แหละนะครับผมกระจกเต็มตัวเขามีจริงๆแล้วมันมีขอบอ่ะ มีหลายสีนะมีหลายแบบเป็นแบบขอบที่มันเป็นขอบมีลวดลายก็มีราคาแตกต่างกันไปนะครับลองกดลิงก์เข้าไปแล้วก็เข้าไปเลือกดูนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ในเรื่องของขนาดก็มีหลายขนาดอีกนะสูงแบบร้อยห้าสิบก็มีใหญ่ประมาณห้าสิบอะไรแบบนี้แล้วแต่นะครับแล้วราคานี้ผมว่ามันกำลังดีไงถ้าเป็นไซส์เนี้ยถามว่ามันก็เห็นเต็มตัวเหมือนกันนะครับเห็นเต็มตัวเหมือนกันแต่ว่า ราคามันย่อมเยาวดีสองสามร้อยเท่านั้นเองนะครับประมาณถ้าบางร้านช่วงไม่มีโปรไม่มีแคมเปญไม่มีโปรโมชั่นก็อาจจะสามร้อยหน่อยๆนะครับถ้าเจอช่วง flash sale อะไรก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาทสองหก สองเจ็ด สองแปดอะไรประมาณนี้เนาะ นะครับใช้ได้ใช้ได้เออโอเคโอเคแต่ว่าทางร้านเขาเคลมเขารับประกันเลยนะบอกว่าถ้าของถึงมือแล้วแบบมีการแตกหักจากการจัดส่งเนี่ยเขาส่งให้ใหม่เลยนะครับลองทักแชทไปถามร้านเขาดูได้ถ้าใครของใครส่งมาแล้วเสียหายนะ โอเคนะครับขอบพระคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ